เลือกเอาเงินลงไปอีก100,000เนี่ยแล้วเลือกจะได้กลับมาได้ยังไง
ว่าได้ เดี๋ยวอี
ได้ยังไง
เดี๋ยวคนนี้ดึงให้
มันจะเป็นยังไง
เขามีวิธีก็เมื่อวานอีดึงให้ว่าแล้ว
ไม่มันหลอกหรือ
รู้สึก ต้องใช้เสียงดังๆเพราะอะไร ต้องการจะอธิบายให้แกเข้าใจว่ามันโดนหลอกว่ามันไม่มีจริงแล้วตำรวจเขาก็สะกิดแล้วว่ามันไม่มีจริงเขายังไม่เชื่อ
ค่ะ คือแกไปแจ้งความที่ไหนคะที่
ก็เลยเกิด ที่โรงพักสภ.นครปฐมไง
สภ.เมืองนครปฐม
ใช่
ตำรวจก็บอกว่าเป็น call center แกก็ยังไม่เชื่อ
ใช่ ไม่เชื่อ
ทีนี้หลังจากจบคลิปแกเชื่ออาเจกไหมคะ
ไม่เชื่อ
อ๋อโอนอีกไหมคะ
ผมก็เลยจำเป็นต้องแจ้งพี่น้องเขาหมดเลยทีแรก50,000เนี่ยเขาบอกอย่าเพิ่งบอกใครนะ
โอ้
เขากลัวพี่น้องก็จะว่า
อ่า
ตอนนี้ผมบอกไม่ได้แล้วต้องบอกก็เลยบอกพี่น้องเขาเขาก็ไม่เชื่ออีก
ไม่เชื่อ
ตอนนี้ โดนไปอีก500,000คืนนั้น
คืนเดียวกับที่อาเจกเตือนน่ะนะคะ
ว้าว
โอ้
ผมกลับมาพอคืนนั้นเขาโดนไปอีก500,000
โอ้
พอโดน500,000โอ้ทำไงอ่ะ ตอนนี้เขาเริ่มคลั่งแล้วดิ
อีไม่รับสาย
ก็มันเริ่มรู้แล้วไงว่าเรารู้ทันมาแล้ว
เฮีย ว่าจะทำอย่างไรเนี่ยว่าหรือพาว่าไปธนาคารถ้าว่าได้100,000แล้วอีจะช่วยว่า
หรือมั่นใจยังไง
มั่นใจเต็มที่
หรือจะบ้าแล้วนะนี่หรือประสาทเสียแล้วนะ
ไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
อ้วเตือนหรือไม่ฟังอ้วสักคำนะหรือเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
เสียได้ตังค์ว่าขอโทษลูกด้วย
ไม่เสียได้ตังค์ก็ต้องเสียไปเพราะว่าหรือจะเพิ่มเงินลงไปให้มันอีกทำไม
คนนี้เขาช่วยเรา
มันไม่ใช่หรือรู้จักเขาที่ไหน
ทีนี้เราก็บอกว่าเอ้ยเสียแล้วเสียไปพี่ๆน้องๆเขาก็มาบอกก็อย่าเลยแล้วก็มาอีกคืนนึง
อืม
โอ้โหเขาเอาอีก 7-8 คนที่ว่าเป็นกลุ่มคนที่เสียหายเนี่ย
ค่ะ
ผัดกันโทรเข้ามาในมือถือเขาบอกว่าเนี่ยฉันได้คืนแล้วนะแล้วไม่มีป้าคนนึงแหมเหมือนกับ อายุเยอะๆเนี่ยยายก็ได้คืนมาแล้ว
หน้าม้า
เนี่ย เจ้าหน้าที่ชุดนี้ เขา ทุ่มเทให้กับพวกเรา
ค่ะ
ก็บอกไอ้ทนายก็โทรเข้ามา เราต้องร่วมมือกันจัดการกับกลุ่มคนพวกนี้ให้ลงขันกันคนละ500,000เพื่อต้องการที่จะจับกลุ่มทำลายขบวนการพวกนี้แล้วเดี๋ยวเงินเราก็จะได้คืน
โอ้ ค่ะ
ส่งไปอีก500,000
ฮะ
ครั้งที่สามไปอีก500,000นี่ยังไม่สุดท้าย
อ่า
สุดท้ายลงไปอีกล้านกว่า
รวมกันแกเสียไปเท่าไหร่คะ
ไปอีกล้านกว่าเราก็มาอีกวัน
รวมแกเสียไปเท่าไหร่คะ
ถ้าคิดเป็นเฉพาะบัญชีของวันที่เสียหายหนักเนี่ย1,640,000 กว่าบาท
โอ้โห
เราสับสนนะเราไม่รู้จะคุยยังไงอ่ะเฮียคุยนะ
ฮัลโหลน้องแก้ม
ฮัลโหลค่ะได้
เออ ลุงถามหน่อยเถอะเฮ้ยน้องแก้มไปรู้จักคนกลุ่มนี้ได้ไงวะ ฮัลโหลได้ยินไหม เขาไม่คุยด้วยแล้ว
เน็ตอีไม่ดี
ไม่ใช่หรอก เขามีวิธีการ ถ้าเจอลูกค้าที่รู้ตัว มันจะตัดเลย
ณวันเนี้ยแกรู้หรือยังว่าแกถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกอะค่ะ
แกเริ่มรู้แล้วแต่แกบอกว่า มันมีไอ้ตำรวจคนหนึ่งเขายังเข้าใจว่าไอ้ตำรวจคนนี้ไปช่วยเขาไปเสียหายเพราะเขา
อ๋อ
ถึงไม่อยากไปออกรายการโทรทัศน์เพราะว่าเขากลัวไอ้ตำรวจคนนั้นจำหน้าได้ต้องมาทวงเงินเขาอู้บอกเฮ้ยเรียกให้เขามาเลย
อ๋อ
อยู่ที่ไหนอู้เดี๋ยวเอาเงินไปให้เขา
เออ มันทำเป็นขบวนการใช่ไหมคะเจก
อู้บอกอย่าเลย
เออ
เดี๋ยวมันตามอ้วน
เออ
ขบวนการ มันหลอกแล้วทุกวันนี้เจ๊ก็ยังเชื่อนะว่าไอ้ตำรวจคนนี้นะ ไปช่วยเขา
โอ้
อุตส่าห์เอาบ้านไปจำนองคนข้างบ้านเอาเงิน400,000 กว่าโอนเข้าไปในไอ้ขบวนการนี้
ทีนี้ณปัจจุบันแกเสียเงินไปคือเงินเก็บทั้งชีวิตแกเลยไหมคะ
เสียเยอะ แกไปกู้เงินคนข้างบ้านแล้วก็คนที่เคยทำการค้าด้วยกันเป็นคนที่เขาไว้ใจกันเนี่ย3
โอ้
ราย
ท้ายสุดอยากจะให้เจกฝากเตือนคนเฒ่าคนแก่วัยเกษียณวัยเรานิดนึงค่ะ
ทุกวันนี้ จริงๆเนี่ยเรื่องเนี้ยผมอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับพี่น้องประชาชนและคนมีอายุที่มีเงินเก็บทั้งชีวิตแล้วนี่เขาเป็น
ค่ะ
คนสูงอายุเป็นสตรีที่เป็นโปลิโอ
ค่ะ
เขาเป็นถือว่าเป็นคนพิการเนี่ย ได้เงินคนพิการมาเก็บมาทั้งชีวิต ทำอาชีพก็ สะสมมาตัวเขาเองเนี่ยประหยัดขนาดไหนก็ขอให้พี่น้องประชาชนดูแล้วเป็นอุทาหรณ์ อย่าไปซ้ำเติมแกเลยทุกวันนี้เขาก็เศร้าซึมแล้ว
ค่ะ โดยเฉพาะ
เป็นโรคซึมเศร้า
โดยเฉพาะสวอย่างพวกเราต้องช่วยลูกหลานบ้างใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ ติดต่อสอบถามเรื่องอะไรคะ
อ๋อใส่ที่ว่าพัสดุนะครับ
ขอทราบหมายเลขพัสดุค่ะ
อ๋อใบที่พัสดุอะไรไม่ได้ส่งครับ
ขอทราบชื่อนามสกุลนะคะ เดี๋ยวตรวจสอบให้ค่ะ
อ๋อชื่อนายหิวจิ๋ม
หิวมากไหมคะ หิวมากไหมหิวมากไหมฮะ
ครับผม
เลยกดเข้ามา
คะเดี๋ยวหนูให้ดูมากกว่านี้อีก
อ่าค่ะ งั้นรบกวนคุณลุงแจ้งชื่อและนามสกุลค่ะเดี๋ยวดิฉันจะเป็นคนทำการตรวจสอบให้ค่ะ
หนูมีคลิปเด็ดๆส่วนตัวเพียบเลยนะคะ ดึงหนูเข้าด้วยนะ
อ๋อบอกชื่อด้วยหรือครับ
ค่ะ
อ๋อชื่อนาย นาย
อะไร
หัวนายหัวควยแดงเจ๋
ค่ะ
นามสกุล นามสกุล
ค่ะ
ครับ
ค่ะแจ้งมาเลยค่ะ
นามสกุลหัวควย
แจ้งค่ะแจ้ง
ครับหัว
ชื่อหัวควยนามสกุลก็หัวควยเหรอคะ
ครับผม
แสดงว่าเป็นคนหัวควย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ ดิฉันวรัญญาน้ำสินโทรจากธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ราชบูรณะรบกวนคุณตาแจ้งชื่อนามสกุลเพื่อตรวจสอบข้อมูลในระบบด้วยค่ะ
ชื่อนายหำใหญ่ครับ
ใหญ่มากไหมคะ
ครับผม
เอาไปแขวนคอตัวเองนะคะ
อ๋อม
ขาวไหมีคะพี่
สายโทรมาให้กดเก้า
พี่ชอบไหมคะ
ค่ะว่าไงบ้างคะ
อยากดูมากกว่านี้ป่ะ
มีสายโทรมาบอกให้กดเก้า
พาหนูเข้ากลุ่มสิคะเดี๋ยวหนูให้ดูมากกว่านี้อีก
ก็เลยกดเก้ามา
ค่ะ
หนูมีคลิปเด็ดๆส่วนตัวเพียบเลยนะคะ
งั้นรบกวนคุณลุงแจ้งชื่อและนามสกุลค่ะเดี๋ยวดิฉันจะเป็นคน ทำการตรวจสอบให้ค่ะ
ดึงหนูเข้าด้วยนะ
อ๋อบอกชื่อด้วยหรือครับ
ค่ะ
อ๋อชื่อนาย นายหัวควยแดงเจ๋
อะไร ค่ะ
นามสกุล
ค่ะ
ครับ
ค่ะแจ้งมาเลย
นามสกุลหัวควย
ค่ะแจ้งค่ะแจ้ง
ครับหั
ชื่อหัวควยนามสกุลก็หัวควยเหรอคะ
ครับผม
แสดงว่าเป็นคนหัวควยนะเนี่ย
ครับผม